นะคะตอนสวีเดนตอนนี้ตอนช่วงเช้าเหรอคะ ยินดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะนะคะ คุณพรนิพานะคะคุณพรนิพามาแล้วคุณพรนิพานะคะขออภัยด้วยนะคะบางทีคอมเมนต์อาจจะอ่านได้ไม่ครบเนาะนะคะ ต้องขออภัยค่ะ คลิปให้ตรงเวลานะคะค่ะคุณบัวนะคะคุณบัวโพธิราชนะ สุวิตาจำได้แล้วนะคะคุณบัวบอกมาดื่มนะคะประเทศอังกฤษนะคะ คุณสมศรีสวัสดีค่ะคุณสมหมายนะคะ ทักทายกับคุณสมหมายนะน้องพรชัยนะคะก็สิ่งที่ต้องทานเรียบร้อยตรงเวลานะคะ เพราะว่าเนาะ ต้องส่งเด็กๆไปโรงเรียนคนหล่อหล่อหล่อไอ้คนหล่อหล่อหล่อนะคุณต้อยนะคะคุณต้อยบอกสวัสดีจ้ามาทักทายโอ้จ้าเอ๋จ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋กับน้องยุพินฟอร์มเกิดนะคะจ้าเอ๋ <laughs> เช้านี้สุมิตาก็ลง นะคะลงภาพนิ่งนะภาพนิ่ง <laughs> กันเหมือนกัน <laughs> นะคะคุณสมศรีนะคะสวัสดีค่ะทักทายนะคะกับคุณต้อยฮอนเล่นะคะจากสมศรีน้องพรรษาบอกขอตัวก่อนนะคะนะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณยายสมศรีน้องพรรษามากเลยนะคะที่มาให้กำลังใจน้องพวงแก้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ โชคดีนะสุมิตาก็ขอให้คุณต้อยฮอนเล่นะคะโชคดีเช่นกันนะคะนะ คุณวรรณานาวมากเลยนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่มาห้องสุมิตาเนาะแต่ว่าเราก็เคยเจอกันเนาะทางคลิป สุมิตาก็น้อมรับกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะแล้วก็รับกับคุณสมหมายนะคะ คุณตาศักดิ์ทักทายกับคุณสมหมายนะคะ คุณน้องหงคำบอกว่าปังๆนะคะขอรับสายค่ะค่ะน้องหงคำนะคะคุณสมศรีนะคะคุณยายสมศรีน้องพรรษานะคะ ขอบคุณคุณสมศรีมากเลยนะคะ มาไลฟ์สดแบบกันเองวันนี้จะไม่ได้ไลฟ์ได้ยังไงคะน้องหงคำ นะ พี่ดูจากอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วจ้า นะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะทุกวันนะเพื่อนๆก็มาส่งกำลังใจให้ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ เช้านี้ได้อะไรทานกันเนาะนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักกับคุณวิระยี่สุนแก้วนะคะน้องติ่งทักทายนะคะ ก็เป็นกำลังใจกันเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เพื่อนมีอะไรส่งกำลังใจให้กันทุกวันเลยเนาะนะคะ รักๆกอดๆกันไปนะคะทุกท่านเลยนะคะ สดนี่แหละนะคะ เราก็จะไปธุระสักหน่อยนะคะตอนนี้ก็คงจะเนาะ โอ้ดีครับคุณตาศักดิ์นะคะ คุณสมหมายก็มาทักทายกับคุณตาศักดิ์นาทรายนะคะน้องยุพินฟองเกิดนะสวัสดีจ้าตาศักดิ์วรทัศน์นะน้องพรชัยทักทายนะคะ คุณวรรณาก็สวัสดีคุณต้อยฮอลเล่ค่ะนะคุณต้อยก็สวัสดีจ้าคุณวรรณากำลังใจให้เสมอจ้า โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งสองท่านสามท่านเลยนะคะเป็นกำลังใจให้กับสุมิตาเนาะนะแทน <laughs> นะ ขอบคุณ เพื่อนๆ creator เราน่ารักทุกท่านเลยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ฮอลเล่นะ วันนี้สาวอรันเด้อนะคะแล้วก็ คุณนุชนาธนะน้องนุชนาธก็สาวอรันเหมือนกันนะคะ ดื่มกาแฟนะคะ น้องติ่งบอกสวัสดีทักทายคุณพี่บัวจ้า น้องติ่งนะแต่ว่านั่งนึกอยู่ว่าการทำงานนะก็จะมีอยู่3คำเนาะจำได้เลยว่าขยัน <laughs> ขยันนะแล้วก็ตรงเวลาก็ทำลงไป <laughs> ถ้าทำแต่กับข้าวเนาะก็เหมือนเราทำกับข้าวเราก็บางอย่างก็กินซ้ำๆนี้นะที่อรัญญประเทศนี่เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็นะเดี๋ยวก็ครึ้มๆเมื่อเช้านี้นะก็ดู ขอบคุณคุณสมศรีมากเลยนะคะ ให้กำลังใจกันเนาะนะคะ รักนะ มาเป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้สุมิตาแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ คุณเมตตานะคะบอกสวัสดีทักทายเพื่อนๆค่ะ วันละคลิปสองคลิปกับข้าว นะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องพวงแก้วด้วยนะจ๊ะมาเทมานะคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณต้อยฮอลเล่นะคะ เดี๋ยวรับกำลังใจจากน้องติ่งนะคะน้องติ่งก็นะคะทักทายคุณพี่พรชัยจ้า น้องติ่งนี่ต้องทานเรียบร้อยตรงเวลานะ เพราะว่าเนาะ ต้องส่งเด็กๆไปโรงเรียนน้องพวงแก้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อน่าจะถึงตรงนี้เนาะคุณตาศักดิ์ทักทายกับน้องยุพินฟองเกิดเนาะนะคะ ค่ะ น้องติ่งนะคะก็ขอบคุณมากค่ะคุณพี่พวงแก้วนะทานเรียบร้อยแล้วค่ะนะ สุมิตาว่าแล้วน้องติ่งที่มีรูปอันนี้ใช่ไหม สุมิตาก็ไม่ค่อยรู้หรอกเนาะ สีแดงๆใช่ไหมคุณสมศรี เผื่อว่าสุมิตาชัยก็สวัสดีครับผมกับน้องเมตตาคำมงคุณนะฮะน้องบัวบอกว่า 6:30ค่ะที่สวีเดน อ๋อตอนนี้ 6 โมงแล้วก็มีองุ่นนะฮะมีองุ่นมามอบให้ด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะนะคะสีนะคะบอกสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะทักทายกับคุณตาศักดิ์นาซายนะคะ คุณสมหมายนะคะก็มาดื่มกาแฟด้วยกันค่ะนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณบัวนะคะชวนมา เรื่องนี้สุมิตาเลยมาเนาะทักทายพูดคุยให้กำลังใจกันนะคะ น้องพรชัยนะคะน้องพรชัยโขทักทายนะคะ ค่ะคุณยายสมชัยนะคะค่ะคุณนุชนาถนะคะคุณนุชนาถแก้วประสิทธิ์บอกสวัสดีค่ะคุณสมศรีนะขอให้มีความสุขที่ทักทายพูดคุยกันนะคะ สุมิตาก็มารายงานยืนยันตัวตนจ้านะเป็นประจำทุกวันนานแล้วนะ เริ่มเป็นคนไม่ตรงเวลาเรื่องการกินอาหาร <laughs> นะแต่ก็นะเดินผ่านอะไรก็เดี๋ยวค่อยหิวแต่ว่ามื้อหลักๆเลยยังไม่ได้ทาน <laughs> มื้อหลักๆเลยยัง ว่าเดี๋ยวลงจากไลฟ์ลงประมาณเที่ยงเหมือนกันนะค่ะคุณบัวนะคะคุณบัวโพธิราชนะคะทักทายค่ะคุณติงดีใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะนะ มาให้กำลังใจทักทายกับคุณพี่พรชัยนะคะนะน้องติ่งทักทายกับคุณพี่สมหมายนะ น้องพรชัยก็สวัสดีอ้อน้องหงคำบอกว่าปังๆนะคะขอรับสายค่ะค่ะน้องหงคำนะ คุณสมศรีนะคะคุณยายสมศรีน้องพรรษานะคะเสบียงตุนไว้ก่อน <laughs> กะว่าเดี๋ยวลงจากไลฟ์สดก็จะไปตลาดสักหน่อย ไปดูบอกมาส่งกำลังใจค่ะยินดีรับกำลังใจจากคุณสมศรีตันกิมนะคะมาส่งกำลังใจให้ นะ ของแห้ง <laughs> พวกไข่พวกกุนเชียงไป นะน้องนุชนาถแก้วประสิทธิ์นะคะบอกว่าสักนะคะตอนสวีเดนตอนนี้ตอนช่วงเช้าเหรอคะ ยินดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะนะคะคุณค่ะขอบคุณคุณยายสมศรีน้องพรรษามากเลยนะคะ กำลังคุยถึงเรื่องฝนเนาะเมื่อวานชลบุรีนี่ฝนตกกันผ่านมาเห็นนะคะ ค่ะ คุณสุภลักษณ์นะคะบอกว่าสวัสดีรอบห้องเลยนะคะสวัสดีทักทายกับเพื่อนๆรอบห้องคอมเมนต์ไวมากอารมณ์ดีเหมือนกันเลยนะคะคุณยายงุ่มง่ามนะคะก็สวัสดีทักทายนะคะสวัสดีกับน้องติ่งเหิมหอมนะไปเดินตลาดให้ไปเดินก็เอ๊ะจะทำกับข้าวอะไรเนาะนะคะเดินไปเดินมาบางทีก็ ซื้อไว้ก่อนประเทศไทยก็นะ ใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะนะคะประมาณ 11:45 แล้วนะคะสวัสดีค่ะ